Knox Event Expanded N P C ถ้าเกิดคุณดูวิดีโอที่แล้วของผมคุณจะรู้ว่าหลังจากนี้ผมทำวิดีโอนานไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่ว่างเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ผมก็จะทำตามที่ผมคิดว่ามี engagement มากที่สุด นอกจาก Spiffing Brit ก็คือ Call Me Kevin เขาทำวิดีโอหนึ่งยี่สิบเก้า นาที ผมก็จะทำตามนั้นแหละ ขอเริ่มใหม่เลย เพราะว่ามันต้องเป็น Custom Sandbox ตอนที่ผมหัดเล่นครั้งแรกนั้นผมเริ่มที่ Riverside นะ Random Sprinter Amount เป็น Insane มันก็ทุกตัวเลย Very High ก็คิดว่าน่าจะทุกตัว Normal แล้วกันนะ อ่ะ Strength Random ก็ได้ เปิดให้หมด เอื้อ ดอน่า เอ็น พี ซี spawn แค่ หนึ่งพัน โอเค อย่าไปปรับอะไรมาเลย <laughs> เข้ามาอีกแล้ว นี่เลย คืออะไร อ่า อันนี้คือไอ้นี่ mod เอ็น พี ซี ลืมไปแล้วว่าเล่นยังไง นานมาก หมายถึงโหลดอะนะ นานมากเลยอะ เสียงอะไร เสียงอะไรที่ไหน ให้จอนนะ โอ้ยโอ้ย โอ้แต่ตรงนี้มีทุกอย่างเลยอะ บ้านเราอะ พร้อมมากเลยอะ โห คุณโคตรพร้อมเลยอะ คุณเตรียมตัวอะไรเต็มที่เลยอะ ปืน เก็บเข้าไปในนั้น ไม่รู้ว่าเพลงมันหายไปเพราะมอดวิกวันหรอ หรือว่าเพราะผมเอง แล้วไอ้ข้างขวาเนี่ยทำไงได้เนี่ย นี่ขนาดอาวุธแรงนะ ยังตีทีเดียวไม่ตายอ่ะ ใครมากล้าทำอะไรบ้านผมเนี่ย ไฮ คุยยังไงเนี่ย มีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นไหม ช่วงนี้มันไม่พูดอะไรเลยอะ คุณจะมากับผมเลยเหรอ เมื่อกี้เพิ่งบอกอะไรวะ บอกว่าทิ้ง ทิ้งสามีไว้ไม่ได้ แต่ก็มากับเรา หมายความว่าไง เฮ้ย เร่งเวลาได้ด้วยอ่ะ ดีกว่า Bandit อีกละ เฮ้ย เจ๋งจริงๆเลยอ่ะ โอเคดี ยี่สิบสอง อายุ ยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยแหละ ไม่อยากพูดถึงงาน เฮ้ย ไปไหน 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 ไปเลยเหรอ ถามเสร็จแล้วก็ไปเลย เฮ้ย โอเคกว่า Bandit จริงๆ มีเนื้อเรื่องแบบนี้ มันไม่คุยกับเราเลยอะ หรือว่าเราคุยเสร็จแล้วมันก็เลยไป ไอ N at ไอ เอ็น พี ซี เนี้ยเป็นอัลฟานะ เอาเบิร์นไปแล้วกินไปแล้วว่า โอ้โห ทำไมมันไวขนาดนี้เนี่ย แล้วเร่งเวลาไม่ได้เลย เอ้ย ลองไปคุยกับคนดู Ryan Birch Hello มันจะตอบว่า I'm feeling fine ตลอดเลยเหรอ มันรู้วิธีสู้กับซอมบี้ด้วยไม่เหมือน Bandit อะ โอ้โห เจ๋งว่ะ เขาเป็น engineer นะ โอเค โอ้โห ปรับอะไรได้ทุกอย่างเลยอะ ยอดเยี่ยมเลย อ๋อ ไอคนนั้นอะมันไม่ได้เลือกที่จะอยู่กับเรา มันตอบว่ามันไม่สามารถทิ้ง ทิ้งสามีไว้ข้างหลังได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันตามเรามาเพราะว่ามันจะมาคุย Donovan เฮ้ย มีแต่คนมีหอกกันทั้งนั้นเลยอะ โอเคมากอะ โห เราสร้าง civilization ได้เลยเนี่ย แล้วก็เร่งเวลาได้ด้วย ไม่ต้องเป็นกังวลว่าเร่งเวลาไม่ได้ ไป แล้วก็ไม่ ไม่กระตุกมากด้วยอะ ไอ้นั่นปีนไปละ เฮ้ย แล้ว เอ็น พี ซี ไม่หายไปด้วยอะ โอ้โห แล้วที่สุดยอดคือ อันนี้ยังเป็นอัลฟาอยู่เลยอะ คือมีคอมเมนต์แนะนำบอกผมแล้วล่ะว่าดีมากจริงๆนะ คุณ คุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ทิ้งสามีคุณไม่ได้ คุณมั่นใจนะ คุณอยู่ตัวคนเดียวได้อะ แล้วไอ้นี่เป็นไร อ่า ที่นี่คืออะไรก็ไม่รู้ ไป สำรวจ สำรวจดู แต่ว่าไม่มีรั้วอย่างนี้ ถ้าเกิดเป็น Sprinter ขึ้นมา ซึ่งเป็น Sprinter เออ สู้กับซอมบี้ได้แบบนี้โอเคมากเลยอะ ผมเอง ผมเอง อือหือ เฮ้ย ไม่แหลกเท่า Bandits เฮ้ย โอ้ย ไม่ ผมขอโทษ คุณโอเคไหม มันโอเค alright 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคนนี้ก่อน เฮ้ย โอ้โห ต้องวิ่ง ต้องวิ่ง ต้องวิ่งให้ทันมัน โอเค ก่อนหน้านี้คุณเป็น personal trainer โอเค อ่ะ มาสร้าง civilization ด้วยกัน โอ้โห สนุกมากเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อาวุธคุณโอเคไหม โอ้ มี crowbar เดี๋ยว โอ้โห เราเร่งเวลาได้ด้วยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ มันจะวาร์ปเข้ามาที่รถเลย เป็นข้อเสียที่โอเค ดีกว่า wrench แบบไอเดียดีมากเลยให้มันวาร์ปเข้ารถอะ Open Inventory ทำไมถึง Open ไม่ได้ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ นี่ไง To safe house safe house ยังไม่มี job priority schedule โอ้โห มี rest มีทำงาน ไม่ต่างจาก oxygen not included เลยอะ งั้นเราไปหาฐานดีๆของเราแล้วกันนะ คุณอายุเท่าไหร่ ยี่สิบเองเหรอ แต่ว่าเปิด inventory ไม่ได้อะ อ่ะ ยังไม่รู้วิธีเปิด inventory เดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์บอกผมเองแหละว่าทำไง โอเค มีคาตรงนี้ <laughs> ผมก็ไม่จำเป็นต้องสำรวจ อ่า สำรวจให้ละเอียดแล้วล่ะ เพราะว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอตัดไวๆ แค่ ยี่สิบเก้า นาทีเท่านั้นเอง ผมไปอ่านมา เขาบอกว่าพวกคุณมีโอกาสที่จะหิวด้วยอะ ถ้าเกิดคุณหิวก็บอกผมนะ เดี๋ยวผมพยายามช่วย ลืม โอ้โห รถตำรวจ ลืมดูรายการตอน หกโมงเย็นเลยอะ โอ้โห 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 มันจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห เพื่อนตายแน่นอน เพื่อนตายแน่นอน โอ้ย เพื่อนเก่งด้วยเว้ย โอ้โห มีกระโดดข้ามกำแพงเหมือนผมเลย เฮ้ย เฮ้ย แต่อีกคนนึงก็เฮ้ย ตีเพื่อนไปแล้ว โอเคไหมเพื่อน แล้วอีกคนนึงไปไหนแล้ว อีกคนนึง โอ้โห ไม่มาเกินไป โห มันตายแน่เลยอะ ผมต้องไปตีมันด้วยอะ โอ้โห น่าเสียดายมากเลยอะ ผมว่าผมยังไม่สามารถดูแลใครได้หรอก ตอนเนี้ย แต่มันอยู่กับเราดีกว่านะ มันอยู่กับเราปลอดภัยกว่าเยอะเลยอะ มันอยู่กันเอง เพื่อนอย่าลุย เพื่อนอย่าลุย ผมเองเพื่อน คือแบบทำยังไงให้ผมไม่เล็งคุณวะเพื่อน โอเคกันไหม ผมขอโทษผม โอ้โห โอ๊ย เดี๋ยวผมไปหายาให้เลย แล้วคุณน่ะคุณลุยเป็นกลุ่มเลยอะ คุณโอเคไหมเนี่ย โอ้โห คุณโอเคอะ คุณจะโหดไปไหนวะ เอ้ย เล่นโคตรหนุกเลยเว้ย โดนตกปลาก็โอเคอะ เพราะมีเพื่อนคุยอะ ขี้เกียจแบบเก็บของมากเลย อยากจะลุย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 ไปเลยอะเอ้ย อย่าลุยแบบนี้ เพื่อนผมช่วยคุณไม่ได้นะเว้ย ถ้าผมมองไม่เห็นอะ กินอะไรคุณกินเลย ทำอาหารกินกันเลย ทำยังไงวะ อ่ะ เคลมเลย safe house ของเรา Home sweet home to safe house safe house โอ้โห โอ้โห ให้มันทำงานได้ด้วยเว้ย Shop ตัดไม้ clean house corpse อะไรกันเนี่ย มันก็ยังเป็นบั๊กอยู่ <laughs> ในโรงเรียนเนี่ยไม่มี ไม่มีเตียงแน่นอน ไปดีกว่า โอ้โห ซอมบี้ เอ้ย คุณต้องโดนรุมแบบนี้บ้าง คุณต้องโดนรุมแบบนี้บ้าง เดี๋ยวผมขอนำกลุ่มไปหาบ้านดีๆแล้วกันนะ มันมาแล้วมาแล้ว โอ้โหวิ่งวิ่งฉลาดด้วยเวย ฮ่าฮ่า tag team สนุกมากๆ ของ drop ดีด้วยอะแต่ไม่ ไม่อยากแคร์เรื่องของ ไม่อยากแคร์เรื่องของกินเลยกำลังมีความสุขมากๆกับ เอ็น พี ซี อะ มีความสุขเกินไป มีความสุขเกินไป พวกเราวิ่งไปแล้วพวกเรา ไปบ้านผมก่อน ไปบ้านผมก่อน เร็วเข้า เร็วเข้า ไอ้นั่นที่ไม่จอยกับเราล่ะ ดอนโนแวนบัตเลอร์ โอ้ มันเป็นสามีเว้ย ผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว เฮ้ย แต่มันเป็นบ้านของมันเอง ไม่ได้ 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 ถ้าเราเข้าไปในบ้านของมันอาจจะแบบทำให้มันเป็นศัตรูกับเราอะไรอย่างงี้ไง โอเค นี่คือบ้านของผมนะ ก่อนนอนก็เดินดูก่อน ว่าปลอดภัยจริง เฮ้ย มีสิ่งที่จะทำให้ไม่ปลอดภัย โอ้โห อ่ะ นั่งรอเลย มา อย่า อย่าไปแบบนั้น เกิดอะไรขึ้น แมทล็อก เป็นทหารด้วยเว้ย ถ้าเอาทหารเป็นเพื่อนล่ะ โอ้โห มันไม่ยอม มันไม่ยอมให้มันพามาเว้ย ผมจะให้มัน ให้มัน เฮ้ย มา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 เอ้ย เพื่อน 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 จีน ลือไม่ได้ชวนให้ทหารมาลุยกับเราเลยอะถ้าเราไม่จัดการตรงเนี้ย มันจะ แต่ผมก็กลัวความปลอดภัยของเพื่อนเราอะ เข้ามา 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 นี่บ้านผมเอง Home Sweet Home นี่บ้านผมเอง เกิด เกิดอะไรขึ้นอีก เกิดอะไรขึ้นอีก เกิดอะไรขึ้น ไอทหารนั่นอีกแล้ว ไปนอนดีกว่าผมอะ กลัวเพื่อนเราจะตายเนี่ยดิ อะไรกัน อะไรกัน อะไรกันเนี่ย คุณเพื่อน คุณเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เพื่อนหายไปแล้วอะ หรือว่ามันพักอยู่วะ มองก็ไม่เห็น ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเพื่อนตายเว้ย เพื่อนตายสองเลยอะเกิดอะไรขึ้น ผมว่าผมยอมเล่นต่อไปไม่ได้ ผมลุยๆไปเลยแล้วกันนะ ผมไม่ยอมให้เพื่อนผมตายอะ แต่ว่าผมไม่เห็นเพื่อนเลย เพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วเสียงปืนคืออะไร ซอมบี้ใช้ปืนได้เหรอ หรือว่าไง โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมขอมองเห็นก่อนนะ ผมจะไปช่วยคุณ ทำไมเพื่อนถึงไม่เข้ามาวะ อะ ไม่เล่นแล้วเพราะเพื่อนตาย Go away from me ไม่นะ ไม่เห็นเลยอะ มาเลย นี่นะ วิธี ดูวิธี โอ้ เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็เหนื่อยแล้วล่ะ โอ้โห คุณนี่เอง คุณนี่เองที่ไปเรียกมันมา บ้านของผมนะครับคุณ Sprinter แบบนี้สนุกขึ้นมากเลยอะ ไม่สนใจเรื่องรายการทีวงทีวีแล้วนะ ผมไปสำรวจอย่างเดียวเลยตอนนี้ แล้วก็ จะดูว่า เอ็น พี ซี มันทำอะไรได้บ้างแล้วกัน ผมชอบมากเลยจากการเล่นไปสำรวจอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นการเล่นเพื่อไปหาผู้คนอะแล้วดูว่าผู้คนมีชีวิตรอดอะไรหรือเปล่าอะแล้วเราสามารถช่วยผู้คนอะไรได้บ้างอะโอเคมากเลยอะจะว่าไปเราไป grocery store ก่อนแล้วกันนะ ทางขวานั่นน่าจะมี อะไรที่มีประโยชน์มากกว่า ไม่มี เอ็น พี ซี เลยอะแต่มันอยู่ใกล้บ้านเรานะ แล้วมันก็อาจจะเป็นพวกที่ฆ่าเพื่อนเราด้วยเราต้องเอาคืนมัน ทำไมผมรู้สึกว่าผม เขาปรับเหรอ Muscle Strain ยังไม่มาเลยอะ โอ้โห จบเลย ทำไมมันเปิดได้พอดีพอดีแบบนี้ Laceration โอกาสรอดสูงไม่เป็นไรหรอก แล้วเก็บปืนมาเนาะ <laughs> แบบจะวิ่งไปซวบไง เปิดประตูพอดีเลยอะ ผมว่าผมไม่ตายหรอก หมู่นี้ผมโชคดี หายไปไหนแล้ว อ้าว เอาเอา water pot ไปไว้ใน ในเครื่องเครื่องซักผ้า ดีนะไฟไม่ไหม้ Disinfect เฮ้ย พวกคนใหม่เว้ย เอ้ย อ๋อมันกระโดดเข้าไปแล้วมันคิดว่ามันไม่เซฟ โอ้ย มีเยอะมากเลย คุณอย่าลุย คุณอย่าลุย คุณ อ่าอ่ายอมรับ ยอมรับ ยอมรับ คุณลุยเถอะ คุณโอเคดี เราไม่ได้อยู่ในจุดที่ เฮ้ย รู้สึกเหมือนผมจะไม่รอดแล้วคุณ เราก็ต้อง อือหือ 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 ติดเชื้อครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปกติก็คือแบบออกมาแล้วไง แต่อันเนี้ยมันมี เอ็น พี ซี ไง ผมก็เลยอยากจะช่วย เอ็น พี ซี มากที่สุดที่จะช่วยได้ ก่อนที่ผมจะตายนะ อ่า ก่อนตายขอไปคุยกับใคร มีใครที่ยังมีชีวิตอยู่ผมมาช่วยแล้ว เฮ้ย เคทลิน คนแรกเลยที่เราเจอ มาช่วยแล้ว เคทลิน เคทลิน ภูมิอากาศก็แปรปรวนนะ ลาก่อน เคทลิน Let's go ทุกคน วู้ Let's go จนกว่าชีวีจะหายไหม ผมสนุกขึ้นมากๆอ่ะ อย่างน้อยตอนนี้ก็คือแบบเราปกป้องเคทลินแล้ววะ ยิ่งจัดการซอมบี้มากเท่าไหร่ เหนื่อยละไปนอนก็ได้ โอ้โห อ่า แสดงให้คุณดูว่ารอดยังไง ดอนแวน ทำไมมันมีเยอะขนาดนี้วะ ดีที่ มีโคราสกินเนอร์ช่วยเรา โคราช่วยผมด้วย ผมเหนื่อยมากแล้ว โคราคุณจะไม่ช่วยเหรอ คุณผ่านมาแค่ผ่านไปอย่างนี้เหรอ เฮ้ย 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 ไม่ ไม่รอดติดเชื้อ หน้านี้ขึ้นมาคือติดเชื้อ เฮ้ย อ้าว อ๋อ ไม่รอด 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 เทนส์แบบนี้ไม่รอด ตายเพราะว่าจะซวบซอมบี้ โดนแบบซอมบี้วางกับดักไง เฮ้ย หายไปแล้ว เป็นแค่เพนอย่างเดียว มันไปลากซอมบี้มาอีกแล้ว แล้วผมยังมองไม่เห็นอยู่ด้วยนะพี่ พี่เอาอีกแล้วอะตีสี่ตีห้าพี่ยิงลุยโอ้ย โอ้ยโอ้โหอะไรอะไรโอ้โหอะไรเนี่ยทำไมมายิงผมวะทหาร ทหารไม่ใช่พวกเราเหรอ จะวิ่งตามซะหน่อยอะนั่นแหละครับสำหรับ part นี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมอยู่นำเทรนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย
Hi. Hi.